ความดับทุกข์ของมนุษย์นี้มันอยู่ที่รู้อริยสัจสี่ ถ้าเราเป็นคนรวยเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ความทุกข์นั้นก็ย่อมมี เพราะเราไม่รู้ความทุกข์เนี่ย ถึงเราเป็นคนจนเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ความดับทุกข์นั้นมันก็ ย่อมไม่มีเช่นเดียวกันเนี่ย ความจนหรือความรวยนั้น ถึงไม่ใช่ความดับทุกข์ ความดับทุกข์นั้นอยู่ที่เรารู้อริยสัจสี่ ความรู้นี้ไม่ใช่ความจำนะ เป็นความรู้ความเข้าใจนะ การประพฤติการปฏิบัติของเรา ให้พากันเข้าใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ เราคิดดูดีๆเนี่ยนะ เป็นคนรวย ถ้าไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ยิ่งรวยก็ยิ่งหลง ความหลงมันเปรียบเสมือนทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำ เหมือนไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อเพลิง ยิ่งรวยก็ยิ่งหลงยิ่งงมงายนะ ไม่อิ่มไม่เต็มไม่พอ ดังนั้นการบำเพ็ญความดี การบำเพ็ญบารมีถึงต้องประกอบด้วยปัญญา การบำเพ็ญปัญญาก็ต้องประกอบด้วยความดี ให้ระหว่างใจกับวัตถุ ไปทางสายกลางเนี่ย ให้พากันเข้าใจเน้นมาที่ตัวเรา เน้นมาที่เจตนา เพราะเหตุว่า กายวาจากิริยามารยาท อาชีพเป็นเพียงอุปกรณ์ของใจเท่านั้น เราถึงต้องมาเน้นที่ใจเน้นที่เจตนา การปฏิบัติไม่มีต่อหน้าและลับหลังเนี่ย คนอื่นเขาไม่รู้ก็จริงเนี่ย แต่เราเนี่ย รู้ด้วยปัญญา